พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมจะพาพี่น้อง นะครับมาดูว่าผมได้ทำอะไรเป็นกรณีศึกษาอีกแล้ว นะครับผมมีถังน้ำขนาด132ลิตรอยู่ใบหนึ่ง นะครับข้างในผมใส่วัตถุดิบไว้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ข้างในคืออะไร นี่ครับข้างใน เป็นเศษผลไม้นะครับแล้วก็เศษผักมีแตงกวามะม่วง นะครับ แตงโม กล้วย นะครับแล้วก็ที่เห็นเป็นผสมอยู่ ก็คือสับปะรด นะครับคือตรงนี้ผมทำ น้ำหมัก นะครับเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อว่า อนาคตเนี่ยก็จะได้ ทดลองใช้นะครับนำน้ำหมัก ชีวภาพตรงเนี้ยนะครับซึ่งมีส่วนผสมของ กากน้ำตาล นะครับกากน้ำตาลแล้วก็ หัวเชื้อ จุลินทรีย์ <coughs> นะครับผสมใส่กระเป๋าซึ่ง อัตราส่วนผสมเนี่ยนะครับผมใช้กากน้ำตาล ประมาณ3กิโล นะครับแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์2ลิตร นะครับผมใช้อัตราส่วนประมาณนี้นะครับ ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ใส่เข้าไป ที่ เห็นมี ชิ้นส่วนของสับปะรดย่อยสลายไปก่อนหน้านี้คือก่อนนี้เป็นสับปะรดล้วน นะผมไปได้มา จากร้านขายผลไม้นะครับขอเข้ามา ส่วนไอ้ที่เห็นใหม่ๆสดๆนี้ก็คือเป็น เหลือใช้จากการรับประทานนี่แหละก็เลยลองเอามาผสมดูก็เดี๋ยวจะคนนะครับให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝา หมักไว้ในลำดับ ต่อไป นะครับ อีกถังหนึ่งครับเป็น เช่นเดียวกันถังนี้ก็ประมาณ120ลิตร ถังย่อมกว่าถังเมื่อสักครู่ถังนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นสับปะรดล้วน นะครับแล้วก็มี มะละกอ มีกล้วย นะครับก็หมักผสมใส่เข้าไป นะครับ ก็ยังไม่ได้ลองใช้ผมกะว่าจะหมักไว้สักประมาณ3เดือนนู่นแหละนะครับถึงจะเอามาทดลองใช้ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผลลัพธ์เนี่ย นะครับจากการทดลองใช้น้ำหมักมา รดต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วนี่ ผลลัพธ์เป็นเช่นไรจะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันใน ลำดับถัดไปก็แล้วกันนะครับผม ผ่านไป1เดือนเศษๆนะครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยววันนี้นะครับ อุกฤษจะพาพี่น้องมาดูการเปลี่ยนแปลงของการทำน้ำหมักนะครับชีวภาพจากสับปะรดที่ ทำไว้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับเปิดดูถังแรกกันเลย อึ๊บ โอ้โห สภาพเป็นแบบนี้ครับ วางฝาแป๊บ การย่อยสลาย ดีนะฮะเหมือนเน่านะครับพี่น้อง นะครับแต่ไม่มีกลิ่นนะ บอกไว้ก่อนนะฮะไม่เหม็นนะครับ ดมสิ ชื่นใจ <laughs> ยืนยันนะครับว่าไม่มีกลิ่น นะครับ ถังที่1อันนี้สับปะรด นะครับกับกล้วย มีมะละกอแอบแซมนิดหน่อย เดี๋ยวจะคนเขานะคนกวนให้เข้ากันในลำดับต่อไป มาดูถังที่2ครับเป็นยังไงบ้างเนาะ อึ๊บ อันนี้ก็ใช้ได้สีสวย นะฮะ อันนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ เม็ด ขนุน ถังนี้นะครับ กลิ่นสับปะรดหอมๆมาเลยทีเดียวนะฮะ ก็ย่อยสลาย ได้ดีพอสมควร นะฮะ สีต่างกัน ไม่แน่ใจนะฮะว่าเกิดจากอะไร อาจจะเป็นส่วนผสมที่ มากน้อยไม่แมทกันหรือเปล่าอันนี้ ยังไม่ชัดเจนนะครับเพิ่งเป็นการหัดทำ <laughs> น้ำหมักนี่ นะฮะก็จะเป็นประเภทจุลินทรีย์นั่นแหละนะครับพี่น้องทุกท่าน ใช้ราดรดนะครับต้นไม้ในกระถางก็น่าจะทำให้ ต้นไม้ได้รับ ประโยชน์บ้าง นะฮะ เดี๋ยว การใช้งานเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะฮะคือ ผมมาตรวจสอบเขาดูว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะฮะ1สัปดาห์ ผมจะเปิดฝาเขา1ครั้ง นะครับเพื่อ กวน นะครับส่วนผสมให้เข้ากัน นะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนการใช้เนี่ย นะครับลำดับต่อไป เราจะมานำเสนอ นะครับว่า ใช้ยังไง นะครับผม สำหรับถังที่2นะครับพี่น้องทุกท่านเมื่อสักครู่ผม ลืมบันทึกนะครับ ว่าผมได้ใส่ กากน้ำตาล นะครับเพิ่มเติมเข้าไป นะครับในถังหมักถังที่2นี้ นะครับ เพื่อว่าเป็นการเพิ่ม อาหารของ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ ทีนี้ สั่งอีกอย่างหนึ่ง ขออภัยอีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่เพิ่มเติมเข้าไปผมลองนะฮะ ผมใช้คำว่าลอง ผมใส่ ไอ้ก้อนขาวๆเนี่ย <coughs> ก้อนขาวๆนี้ เป็นแป้ง ข้าวหมาก นะครับเป็นแป้งข้าวหมาก ผมก็คิดว่า ข้าวหมากเนี่ยมันก็เป็น แป้ง ชนิดหนึ่งนะครับสามารถหมักได้ น่าจะเป็นตัวเพิ่ม เชื้อจุลินทรีย์เข้าไปได้ด้วย นะครับ เป็นการทดลองนะฮะพี่น้องทุกท่านนะ ผม ไม่มีข้อมูลทางวิชาการอ้างอิงนะครับพี่น้องทุกท่านผม อยากลองทำ ก็ลงมือทำเลยนี่แหละ นะครับ เดี๋ยว มาดูการเปลี่ยนแปลงกันครับว่า ถังนี้เนี่ยถังที่2ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมให้ชมไป นะครับการย่อยสลายยังไม่ค่อยดี นะครับเหมือนกับถังแรก เดี๋ยวผมจะกวน นะครับแล้วก็หมกไอ้ แป้งข้าวหมากอะไรเนี่ยลงไป ในเนี้ยในถังมันเนี่ย นะในถังหมักเนี่ยก็จะหมักกวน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  คนไป ก็วิธีการกวนนะครับก็จะกวนไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ กวนไปในทิศทางเดียวกัน ทำไมต้องกวนไปในทิศทางเดียวกันนั่นดิ กวนให้ทั่วๆก็ได้ไหม นะ ถ้ากวนไปทั่วๆวนๆมั่วๆไปมันก็มั่วๆเนาะ นะครับพี่น้อง ก็ง่ายดีนะครับกวนวนไปในทิศทางเดียวกัน แป้งเข้ามาก็ จากสีขาวก็เป็นสีเหลืองๆนวลๆไปแล้ว นะครับสีน้ำนี่ก็จะออกเป็นสีแนวๆคล้ายๆกะปิ นะครับสีคล้ายๆกะปิ สับปะรดลูกนี้ยังไม่ค่อยย่อยสลาย นะครับแต่บีบโอ้ยเละหมดแล้วนะฮะเนี่ย เปลือก คือไม่เหม็นนะครับผมยืนยันนะครับว่าไม่เหม็น แต่ประสิทธิภาพหลังจากนำมาใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไง ยังไม่ได้ลองนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการทำก่อน เดี๋ยวลองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับจะมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ รับชมกันว่า เป็นอย่างไร อันนี้ว่าด้วยเรื่องของ การทำน้ำหมัก นะครับ ก็จะเก็บข้อมูลเป็นระยะระยะไว้นะครับมาแบ่งปันกันว่าระยะเวลา ผ่านไปแต่ละช่วง จังหวะนี้เป็นอย่างไร นะครับอันนี้1เดือนเศษๆนะครับพี่น้องทุกท่าน